สีสันเมืองไทย แยบซ้ายแยบซ้าย ฮุกขวาฮุก <laughs> เรามาที่ค่ายมวยดังแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดสิงห์บุรีค่ายมวยลูกบกของตำบล
โพทะเลครับ
อำเภอ
ค่ายบางระจัน
จังหวัด
สิงห์บุรี
ที่นี่ค่ายมวยลูกบกนะ
จะบอกให้
อ้าวต่อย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  ตีเข่า <laughs> ค่ายนี้เขาตั้งมา เพื่ออยากจะให้เยาวชนเนี่ยน้องๆนะครับลูกๆหลานๆเราเนี่ย มีศิลปะในการป้องกันตัวเองสำคัญสุดคือยาเสพติดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นะ
ครับ
ได้ผลไหมครับ
ก็ ก็เป็นหมู่บ้านนำร่องนะครับหมู่บ้านนำร่องและเรื่องของปัญหายาเสพติดเรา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 ก็ให้น้องๆนะครับทุกคนไม่ไปมั่วสุมยาเสพติดครับ
อ่า อ่ะ วันนี้นะครับกีฬามวยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างแรงของโลกของเราแล้ว ต้นตำรับมาจากประเทศไทยขจรกระจายไปทั่วทั้งโลกศิลปะมวยไทยของเรา ศิลปะการป้องกันตัวมรดกของชาติซึ่งเราต้องหวงแหนถนอมไว้
ครับ
อ้าวตีเข่า ปั๊บปั๊บ <laughs> จะตีแรงได้เข่าเจ็บ คนที่บ้านบางระจันแห่งนี้ค่ายบางระจันแห่งนี้นะครับวันนี้พวกเขามีศิลปะแล้ว เอาไปโชว์กับโลกใบนี้ได้เลยนะ
จะบอกให้
<laughs> มวยไทยมวยไทยศิวิไลศิลปะป้องกันตัว รู้แล้วก็อย่าไปกลัวรู้แล้วก็อย่าไปกลัวฝีมือเราชัวศิลปะมวยไทยฝีมือเราชัวศิลปะมวยไทย สีสันเมืองไทย